ตัดลำมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่ โอ้ ฉลาดคัก บ่ได้ใช้พร้าอีโต้ยาก ตัดแล้วบาดนี้ ได้เลื่อยวงเดือนแล้ว เพิ่นก็ใส่ไม้แล้วเพิ่นก็หงายขึ้นเอาน่ะ ฉลาดคักเลยเพิ่น ลำมันพี่น้องเอ้ย ปีนี้เพิ่นว่าสิปลูกมัน มันมีราคา เพิ่นเลยเทิงโนนเทิงโคกสิปลูกมัน ตัดแล้วบาดนี้ เนี่ยเพิ่นเอาเลื่อยวงเดือนหงายขึ้นเอาจั่งซี้ ในส่วนนี้ก็คือมันแช่น้ำยาไว้ดอก น้ำยาเร่งราก มันก็แพงเด้พี่น้อง ลำมันปีนี้ ลำมันก็แพง ตกลำละจักบาทบุนี่ 6 บาทพุ้นดอกนี่ ลำใหญ่อยู่ดอก ขายแต่ลำนี่ก็พอแฮงละ ว่าสิปลูกเทิงโนนนี่ละเพิ่นว่า ปลูกไว้เทิงโนนนี่ละ พอได้ก่นขาย พอได้แก้อยู่เพิ่นว่า นั่น โอ้ย สำบายคัก ตัดง่ายๆ เทื่อละสามลำ โอ้ โอ้ ได้การอยู่ล่ะ ได้การอยู่ล่ะเนาะ แบบนี้เนาะ โอ้ แน่นอนของเพิ่นอยู่เนี่ย น่ะ ง่าย รวดเร็ว ขึ้นคราวเดียว ตัดคราวเดียวกองอีหลี เทื่อละสามลำ นั่น โอ้ คนหัวดีเนาะ นี่ฉลาดเนาะ นี่ แน่นอนของเพิ่นอยู่แบบนี้ ได้การ ได้การพี่น้อง เอาไปใช้ได้เด้อ เด้อ ใช้เลื่อยวงเดือน ขันใส่ไม้แล้วก็หงายขึ้นนี่ วางเทิงกะต่ามันจั่งสูงเนาะ นี่ แบบง่ายๆ DIY ง่ายๆ เอาส่ำนี้ละ